สวัสดีค่ะ มื้อนี้อันลูกกระหมุนจะพากันมากินสุกี้ว่าซั่น พ่ออาทิตย์จะเลี้ยงสุกี้ลูกกระหมุนว่าซั่น แต่ว่าน้องแยมบอกว่าอีพ่อถืกลอตเตอรี่สามคู่ว่าซั่น ก็เลยดีใจหลายเลยมาบอกแม่พิมพ์อีกแล้ว
สวัสดีจ้า น้องแยมเด้อจ้า
น้องแยมนางเอกช่องแม่พิมพ์เด้อนี่ <laughs> คือว่าอันอีพ่อถืกเลขหลายบ่พ่อโจลูก
แม่นจ้ะ ถืกสามคู่เป็น 82
ป๊าด อีพ่อคือหมานแท้ <laughs> อีพ่อหมานติ ถืกลอตเตอรี่ซุงวดเลยเนาะ มื้อนั้นแม่พิมพ์อันเห็นอันยายส่วน ยายส่วนเว้าให้ฟังว่าพ่อโจก็ถืกสามคู่พุ้นเด้อลอตเตอรี่ว่าซั่น พ่อโจเมือแล้วบ่ลูก
เมือแล้วจ้ะ
มื้อนี้อีหล่าสิมาหยังมื้อนี้ลูก
มาบอกเลขแม่พิมพ์
มาบอกเลขแม่พิมพ์อีกแล้ว โอ้ อีหล่าได้มาแต่ไสลูก
ได้มาแต่ในฝันจ้ะ
ฝันว่าจังใดลูก บอกให้แม่พิมพ์ฟังหน่อย
ฝันว่าแมวเป่ามากินตับ แล้วก็ตอนที่หล่าจะมืนตา ละบาดนี้มันสิมีควันอันสีดำๆ ละบาดนี้มันสิขึ้นเป็นตัวเลข เลข 2 แล้วก็เลข 7 แล้วก็เลข 1
เป็นควันสีดำๆ เลยบ่ลูก
แม่น
แมวเป่ามันมากินตับผู้ใดล่ะลูก
กินตับหล่า
กินตับหล่า <laughs> โอ้ยเนาะ นี่เด้อ น้องแยมเด้อจ้าเด้อ วังหันกับพ่อถืกลอตเตอรี่ งวดก่อนพ่อก็ถืก มันจะมีเส้นเด้อจ้ะ เป็นครอบครัวที่มีเส้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันลูกสาวบอกบ่ถูก พ่อก็จะถูกคือเก่า แต่ว่าแม่พิมพ์ว่างวดนี้คันอีพ่อซื้อตัวใดอีหล่ามาบอกแหน่เด้อลูกเด้อ
จ้า
เดี๋ยวถามพ่อเฮาแหน่ว่าพ่อซื้อตัวใดมาบอกเอฟซีแหน่เด้อลูกเด้อ
จ้ะ
แต่มื้อนี้จะขอเลขนำอีหล่านี่ล่ะว่าฝันดีเนาะลูกเนาะ
แม่น
ฝันได้เห็นเลขว่าซั่น เพิ่นมาเว้าสู่แม่พิมพ์ฟังอีกแล้ว โอ้ คือดีแท้เนาะ นางเอกช่องแม่พิมพ์เด้อ นี่น้องแยมเด้อจ้าเด้อ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อจ้า มื้อนี้ลูกหลานว่าฝันก็เลยแล่นมาบอก อยากบอกเลขให้แม่พิมพ์ลงให้เอฟซีเบิ่งอีกแล้ว แต่ว่างวดว่างหันพ่อโจก็ถูกคือเก่าเพิ่นว่า พ่อเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ ลูกบอกถูก พ่อก็ถูก คันลูกบอกบ่ถูก พ่อก็ถูกคือเก่า ว่าซั่น ถืกลอตเตอรี่งวดละสองสามคู่อยู่เลยจ้ะ แต่ว่างวดนี้น้องแยมก็เลยจะมาบอกแม่พิมพ์ให้ลงให้เอฟซีเบิ่งแหน่ว่าซั่น พอได้โชคหมานนำน้องแยมเนาะ แต่มื้อนี้แม่พิมพ์จะอันเฮ็ดสุกี้ให้หล่ากินเด้อ <laughs> มาจักคนมื้อนี้ลูก
มา
บ่คือน้องแยมจักคนนะลูกเนาะ นี่เด้อ น้องแยมจะให้เป็นแนวทางเอฟซีเนาะค่ะเนาะ น้องว่าน้องฝันเห็น น้องฝันเห็นตัวเลขว่าซั่น 271 นี่ล่ะจ้ะ หาได้โชคได้ลาภนำน้องแยมเด้อ แต่ว่าอีหลาฮอดอัน เดี๋ยวอีหลาอันถามพ่อเด้อ ถามพ่อโจเด้อ
จ้ะ
ถามพ่อโจว่าพ่อโจได้เลขตัวใด แล้วมาบอกแม่พิมพ์อีกเด้อลูกเด้อ พอสิได้ลงให้เอฟซีเบิ่งเนาะ แต่ว่าอันนี้เลขหลาฝันเนาะลูกเนาะ
แม่น
เลขน้องแยมฝันเด้อ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อจ้ะ มื้อนี้ลูกหลานก็มากินเลี้ยง พระอุทิศต้มสุกี้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เพิ่นก็ถึงมาอันบอกตัวเลขเป็นแนวทางให้เอฟซีเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภนำลูกหลานจ้ะ มีหยังก็แบ่งปันกันจ้ะ แต่ว่าพ่อเพิ่นน่ะถูกลอตเตอรี่ตลอด คันลูกบอกบ่ถูกพ่อก็ถูกคือเก่าเพิ่นว่า เดี๋ยวให้อันพ่อเพิ่นซื้อตัวใดแม่พิมพ์จะขอตัวเลขมาฝากเป็นแนวทางให้เอฟซีเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่ซุงวดพ่อเพิ่นน่ะจ้ะ งวดละคู่สองคู่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ